สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะที่จะมาสอนวิธีการจัดการออเดอร์ใน TikTok Shop นะคะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องพิมพ์นะคะ หรือว่ามีเครื่องพิมพ์แต่อาจจะเป็นเครื่องพิมพ์แบบที่มันเป็นชนิดพกพาที่สำหรับปริ้นในมือถืออะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้จีได้มีการทำคลิปสอนวิธีการจัดการออเดอร์ใน TikTok Shop นะคะสำหรับคนที่ใช้ทางคอมพิวเตอร์แล้วก็มีเครื่องพิมพ์ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆของจี๊ดได้นะคะ มาในคลิปนี้ก็สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องพิมพ์เนาะก็คือเราก็เข้าไปที่ระบบจัดการออเดอร์ของ TikTok Shop นะคะ แล้วก็ไปที่ในส่วนของการจัดส่งนะคะ เลือกการจัดส่งจำนวนมากนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ทำการเตรียมการนัดรับอะไรตามปกติเรียบร้อยนะคะ แล้วออเดอร์เนี่ยก็จะถูกย้ายมาอยู่ที่สร้างเอกสารตรงนี้นะคะ พอดีเนี่ยจี๊ดกดนัดรับไปก่อนแล้วก็เลยเอ่อเพิ่งจะคิดได้นะคะ ว่าควรจะมาอัดคลิปสอนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อลงมาติ๊กรายการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกพิมพ์นะคะ พิมพ์รายการหยิบสินค้า พิมพ์ป้ายจัดส่งนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องพิมพ์เนี่ยจะเลือกเป็นกระดาษอะไรก็ได้แหละ จะเป็น เอ ห้า หรือเป็น เอ หก ก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีเครื่องปริ้นชนิดพกพานะคะ ก็คือพอ preview เสร็จปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆก็ทำการ crop ตรงนี้นะคะ ก็คือ crop เฉพาะตรงส่วนที่มันเป็นบาร์โค้ดแล้วก็เป็นเลขติดตามพัสดุที่มันขึ้นต้นด้วย เจ็ดสอง ตรงนี้นะคะ crop ลงมาช่วงนี้นะคะ แล้วพอเรา crop เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเปิดแอปในมือถือนะคะ ซึ่งจี๊ดเนี่ยใช้เป็น Flash Toy นะคะ ก็จะเปิดแอปของ Flash ขึ้นมาเนาะ จากนั้นนะคะก็แนบรูปภาพนะคะ รูปบาร์โค้ดเมื่อกี้ที่เมื่อสักครู่นะคะ จี๊ดได้ทำการ crop เอาไว้นะคะ แล้วก็จัด format จัดอะไรให้เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มพิมพ์นะคะ ถ้าเป็นตัวอื่นๆนะคะ เพื่อนๆก็เข้าแอปสำหรับพิมพ์ในมือถือได้เลยนะคะ แต่พอดีจี๊ดใช้ Flash Toy เสร็จแล้วเนี่ยก็แปะบาร์โค้ด แปะเลขพัสดุนะคะ ลงบนกล่องนะคะ แล้วก็นำไปส่งค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะจดเลขพัสดุตรงนี้นะคะ ที่มันนำหน้าด้วย เจ็ดสอง อะไรตรงนี้เนี่ย ไปเขียนที่หน้ากล่องของแต่ละออเดอร์นะคะ ค่ะ แล้วพอเราแพ็คของนะคะ แล้วก็จดเลข tracking number นะคะ หรือว่าเลขติดตามพัสดุที่มันนำหน้าด้วย เจ็ดสอง เนี่ย ไปกับกล่องแต่ละออเดอร์แล้วเนี่ย เราก็นำไปส่งที่สาขาได้ตามปกติเลยนะคะ พอเจ้าหน้าที่สาขาเนี่ยเขารับพัสดุของเราแล้วเนี่ย เขาก็จะทำการคีย์เลขติดตามพัสดุนะคะ หรือไม่ก็ยิงบาร์โค้ดนะคะ ที่เราได้แปะลงไปที่กล่องเนี่ย เป็นการรับเข้าระบบนะคะ จากนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะพิมพ์เป็นใบปะหน้าของเขาเนี่ยมาติดที่กล่องของเราอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องพิมพ์ หรือว่ามีเครื่องพิมพ์แบบพกพาที่ที่ใช้สำหรับปริ้นในมือถือนะคะ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ